ใจ ครับผม
วันนี้ จับปิงปอง
ครับผม
ปูให้แม่ครูเพิ่นจับสองลูก
ครับ
ให้ผมสมจิตว่าเขาจับเก้าลูก สองลูกเก้าลูก
2 กับ 9
ค่ะ2 กับ 9เนาะค่ะ
จับออกมาเก้าลูกแล้วปูสิเลือกเอาแค่สามลูกของสมจิต
ครับผม
สิเลือกเอาสามลูกเด้อ
ครับ
จับปิงปองแล้วก็
ก็รอติดตามนิดนึง
จะเฝ้าหนีไว้หลาย
ครับต้องเบิ้งต้องเบิ้งทุกช็อตเด้อ
ต้องเบิ่งให้จบถ้าจะบ่จบบ่ได้
ครับ
ยังกระสร้างเด้อแค่เป็นแค่แนวทางเด้อ
ว่าได้ ครับผม
แค่แนวทางไม่ใช่มอมเมา
ครับ
อย่างทั้งสิ้นนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างครับมีเขาไม่หลุดนะครับ
ทุกคนอยู่ด้วยความหวังมาวันนี้กับทุกคนมีความหวังผมก็มีความหวังคือกัน
ครับ
จ้ะ
ดวงไผดวงมันหมันไผหมันมัน
ครับผม
เอา จะเริ่มให้แม่ครูแล้วจับก่อนอธิษฐานแป๊บนึง
ครับผม สาธุสาธุน้ำกันนะครับเด้ออธิษฐานครับตั้งจิตอธิษฐานขอโชคน้ำแม่ฮันนี่ไปน้ำกัน
ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอให้มาโตที่ทุกคนหยิบจับไว้เนาะค่ะ
ไม่ปิดเสียงนะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันค่ะ
ครับสาธุสาธุไปน้ำกันนะครับเด้อครับแม่ครูเรากำลังอธิษฐานขอโชคขอพรจากแม่ฮันนี่ศรีสารเฮาครับก็ขอเฮาปังๆมาน้ำกันทุกผู้ทุกคนครับทั่วโลกทั่วประเทศนั่นสิได้มาบ่ได้มากกะยา นะครับอยู่ต่างประเทศครับกะหลายนะครับเนาะครับทั่วโลกเลย
แตงโมมาอยู่กลางมา
แตงโมอยู่กลางแตงโมผู้สูงสูงอ่ะ
<laughs>
อยู่กลาง
แตงโมอยู่กลาง
ครับอันนี้ตามปูนะครับเพิ่นมอบหมายงานให้ครับบ่แม่นว่าตั้งไปเด้ครับก่อนสิมาก็ต้องขึ้นมาก่อนเด้
กลาง
ครับต้องถามปูก่อน
เออนั่งหันละนั่งอยู่หันละ
ครับผม แม่นว่าซุ่มซี่ซุ่มหาเฮ็ดครับ
เอาให้นี่ให้แม่ครู
ไอ้เนี่ยสอง
เดี๋ยวนั่งลง
เดี๋ยวอันนี้สองลูกก่อนนะคะ
ค่ะแม่ครูหยิบ
ครับผม
อันนี้ให้เป็นแค่
สองลูกก่อนเนาะค่ะ
อธิษฐานเอาเด้อ
แนวทางเด้อค่ะเด้ออธิษฐาน นำกันค่ะแม่ครูให้เป็นแนวทางแล้วก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ ลูกที่หนึ่ง
ลูกที่หนึ่ง
ลูกที่หนึ่งครับผม
เสียงไทายปูเสียงไทายเอาแม่ฮันนี่เอ้ย
ค่ะ
ปูหยิบสองลูกก่อน
บนไว้แล้วบนไว้ได้ใจแล้วนะคะขั้นงวดหน้าขั้นใดนะคะเร็วๆวันที่1
ค่ะ
กุมภาพันธ์นะคะแม่ครูก็สิแก้บนคือเก่าแต่ว่าอธิษฐานไว้ได้ใจแล้วนะคะ
ครับผม ครับ ผม
ลูกมีลูกแรกครับพ่อ
ลูกที่แรกครับผม
งวดที่1กุมภาเนาะค่ะ
ศูนย์ครับผมลูกที่แรกศูนย์ที่อยากเขียนไว้ในดอก
0ค่ะ ค่ะ 0
เขียนไว้
ลูก
ค่ะ
ศูนย์นะครับเนาะ
แรกของแม่ครูเด้อนี่เด้อสูง
แม่พูดจับสองตัวเด้ ลูกแรกเป็นศูนย์ครับผม หกเด้อปูเด
อันนี้เอาบัด้นี้เอา
อ
<laughs> อันนี้ยัง
ลูกที่สอง
เออ
ลูกที่สองค่ะ
ผู้ใดคิดว่าเป็นเลขใด
โอ้ยยิ้มเป็นแล้ว โอ
06 หรือ9 ก็ได้ค่ะ
้ยตัวนี้ยิ้มยิ้มไปเด้อสามครับ
ค่ะ 3ค่ะ 3ค่ะ
03นะครับโอเค
โอเค
03ค่ะ
3
ได้ว่าจะไป
จ้าเลยว่าถึง
เอโคปูตานะคะ
03
โอเคครับโอเค
กับ03นะคะ เอาบัดนี้อาจารย์
ครับ03ครับ
เอานี้ว่า จับมาเกาลูกก่อนแล้วมีก่อน ยังว่างก่อน
ครับวันนี้ให้อาจารย์สมจิตจับมาเกาลูก
เอาถาดมาว่างกันบัดนี้เอาถาดมาว่างกันเดี๋ยวแป๊บนึง
ปู
ครับอันนี้
จับเนาะค่ะผู้ว่าให้จับเกาลูกเนาะ
ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ครับเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชม
มันสิเรียนคือบ่เรียนมีฝา
ค่ะ03เนาะค่ะท่านใดเพิ่งเข้ามา
ส่องมันก็ว่ามากมายเลยแต่ไอ้เสีย
หลายช่องเลย
ค่ะ
ครับให้สุขๆมันๆน้ำกันเด้อทุกๆช่องกันได้
แนวทางเนาะค่ะ
ครับได้โชคได้มันไปน้ำกัน ช่องไก่ทุทะลุล้านไปน้ำกันก็ทุกผู้ทุกคน ด้วยบารมีผู้ชีพขาวแล้วผู้ตา ครับผม
เอาแต่โม่ไปอยู่
เก็บไปให้เด้อพระเจ้า
แต่โม่อยู่ข้างล่างโอเค
ได้มาแต่ได้
เอาลูกแรกเด้อ
ค่ะ อาจารย์สมจิตยิบเก้าลูกเนาะค่ะ
1 ใน 9นะครับ
1 ใน 9
รุ่นไปน้ำกันค่ะ
ลูกที่หนึ่ง
ลูกที่หนึ่งค่ะศูนย์ศูนย์คือกันเนาะค่ะศูนย์คือกัน
ว่าพร้อมกันเด้อ
รอบๆหน่อยครับ
ศูนย์ค่ะ
0 0ค่ะ ลูกที่สอง
ลูกที่สอง 1 2 ใน 9
ครับ
ลูกที่สองค่ะ
หกครับลูกที่สองเป็นหก
9
9ค่ะ9ค่ะบ่เป็นหกเนาะค่ะ9ค่ะ
ลูกที่สาม ลูกที่สาม
2
2ค่ะ
9
092ค่ะ มาแล้วค่ะ092เนาะค่ะ
บ่เบิ่งเด้อนี่เด้อเดี๋ยวไปทางคนเด้อนี่เด้อ
เป็นเบิ่งกับบ่เห็น
ค่ะ ได้สามตัวแล้วค่ะ
สี่ครับ
หนึ่งครับหนึ่งนะครับ
0921ค่ะ ค่ะท่านไหนมีปากกากระจดไปแล้วกันเนาะค่ะ
มันจะ
ครับเนี่ยไปจากเดียววันที่หนึ่ง
ลูกที่ห้า
ลูกที่ห้าค่ะ
อ้าว
สอง
สองครับผม
สองค่ะ ลูกที่ห้าสอง
วนเวียนอยู่ตะนี่เถอะเนาะ
หมดเปรียบ
สองค่ะ 0921 2
ใช่ผู้ละผู้จักสิเรียกก็สามลูกที่เป็นอะไรลูกที่หก
หนึ่ง
ค่ะ เลขพี่น้องเนาะค่ะ
ไอ้บนกล้อง
อีกบาทนี่
มันจะบ่ได้หลายตัวเนาะเอาเป่า
ลูกที่เจ็ด โอ้
เออ
สาม
สามครับผม
สาม
ลูกที่เจ็ดสาม
เหลือสองลูกครับเหลือสองลูก
เหลือสองลูกครับ8กับ9
8กับ9ก็เป็น8 9 9 8ด้วย
ลูกที่แปด โว้ว
เลขสาม
สามครับผม
เออ
วันนี้มันต้องมีเนี่ยหายใส่เยอะ
ครับเอาไหมาใส่อีกครับผม
แม่
ไหปูเรียก
มันต้องมี
ไหเป่ามา
ไหเป่ามากครับแม่
บ่แม่เอายักก็ได้
ลูกที่เก้า
ลูกสุดท้าย
เบิ่งรถได้ล่ะ
เบิ่งรถได้ข้างหลัง
ครับเจ้าหน้าที่มันดูแลอยู่ครับ
ฟังรถสวยดากไปดิเก้า
แป
แปดค่ะ ลูกที่เก้าเนาะค่ะแปดค่ะ
มารุ่นบัตรวินาทีสุดท้ายบัตรนี้
ครับ
ครับ
เดี๋ยว
อันนี้
ถ่ายยาฝ่าว่ามันหลายตัวเนาะค่ะแม่คู่จะเป็นตัวแทนหยิบขึ้นมาสามตัวค่ะ
เอาเสียใส่ในขันได้บ้านเด้อ
ค่ะคือปู่ตาของเฮานะคะที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างนะคะแต่ว่าเพิ่นสิได้ยินเสียงเนาะ
ครับผมได้ยินครับได้ยิน
ค่ะด้วยบุญบารมีการสะสมสร้างบุญนะคะอันนี้แล้วแต่บุญของเฮานะคะแม่ครูให้เป็นได้แค่แนวทาง และแม่ครูก็มาบนศาลแม่ฮันนี่นะคะว่าขั้นสู่ขั้นหมานขั้นแม่ครู ได้งวดนี้แม่ครูก็สิมารำถวายจัดเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็ถวายบัตรเลื่อนไทยนะคะ
ครับผม
สองงวดแล้วค่ะที่ได้มา
แต่ว่างวดต่อไปคือบนนี้ในใจอยู่
ค่ะวันนี้บนไว้ได้ใจแล้วค่ะงวดที่สามนะคะอันนี้คืองวดที่สามนะคะ
ครับ
ว่าหันพอดีแม่คู่โจกได้เนาะ อันจับได้ตัวไหนก็
03
77ตอนแรก
77ครับ
งวดก่อนเนาะค่ะ
ครับ77
มันออก477ท้ายสามตัว
ครับผม
ค่ะบัดที่นี่ตอนแม่คู่อธิษฐานกับแม่ฮันนี่แล้วก็ไว้หนามาผู้บอกว่าอย่าลืมเก่าเกียรติเด้อ
ครับผม
สินะ
ครับ
เพราะกัน ช่องของพ่อก็ออกได้เนาะค่ะ97ค่ะแม่ครู่ก็ได้เว้าแต่ว่าข้าเจ้าก็ผู้ใดผู้บอนะคะนี่อยู่กับบุญ
บุญไผบุญมั่นครับผม
ค่ะเบิ่งให้มันจบนะคะ
บัดนี้ปู่ตา เพิ่นก็เลยให้อาจารย์สมจิตจับเก้าลูกแล้วก็ให้แม่ครู่เสียงไทายเป็นตัวแทนของปู่ตาและสิอธิษฐานที่เราค่ะให้แม่นๆเอาปู่ <laughs> บอกกับปู่กันบัด อันนี้คือเสียงไทายนะคะ
แม่ครู่เสียงไทาย
เอาหกลงข้างล่าง
เฮียนะคะหกเฮีย
เอาสี่หก
หกโต๊ะข้างล่างนะคะ
อันนี้คือลูกที่หนึ่งแล้วค่ะ
บ่แน่นะคะหกอาจจะมาลางก็ได้
เอาหนึ่งในสาม
ค่ะ
ปูเอาแม่นๆเด้อปูสิได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปทั้งหลายอย่างค่ะ เรื่องแม่
เดี๋ยวไปเลยลูก
ลูกนี่เอาลูกแรก
ครับรุนแรงมันสอง
ค่ะสองค่ะ
สอง
แม่ครู่ซุ่มหยิบสามโตนะคะ ลูกแรกคือสองค่ะ
เรียงไว้
เรียงไว้ครับเรียงไว้หลักหน่วยครับสีขาวนะ
คือนี่ตัวแรกนะคะตัวที่สองนะคะ เอาลูกมันก็เรียนได้
<laughs>
อย่าสั่นแหม
ลุ้นไปนำกัน
ตัวนี้ ศูนย์
ศูนย์ครับ ศูนย์มาแล้วบัด
20 เนาะค่ะ
ศูนย์นะ ปู่เอาแม่นๆ ปู่เอาแม่นๆ ให้ลูกให้หลานเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้าง ได้ด้วยบุญบารมีทั้งแม่ฮันนี่ ให้แม่ครูได้ไปช่วยสร้างเพิ่นว่า
ตัวสุดท้าย
ตัวนี้คือ หนึ่ง
หนึ่ง
ค่ะ 201
ค่ะ 201
สุดยอดนะครับ 201 นี่
กับ 03
ครับ 201 กับ 03
นะคะ ที่แม่ครูหยิบจับนะคะเด้อค่ะ ให้เป็นแนวทาง
ครับผม เดี๋ยว เอฟซีทั่วโลกเรียน ค่ะ
ฟังดีๆ เนาะค่ะ
คือว่าจังซี่
ว่าไงครับ
16
16 อาจารย์โย
16 เนาะค่ะ
16 เลยครับเด้อ
ปู่ตากระซิบต่อสุดท้ายค่ะ 16 ค่ะ
ครับ ปู่อวยออกมาประทานโชค
นำเนาะค่ะ
ครับ ปู่ตาถามแม่ฮันนี่แล้ว
ค่ะ 16 ค่ะ
16
แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
หรือว่าคุณแม่กาเว้า หรือว่าทุกผู้ทุกคนที่รับชมรักษาอยู่นี่
ป้าน้อมเฮา